สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าอีกแล้วนะคะค่ะวันนี้จะพาทำขนมจีบทอดค่ะค่ะก็จะมีแผ่นเกี๊ยวค่ะ น้ำเปล่า น้ำปลาน้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าวผักชีพริกป่นซอสปรุงรสผงปรุงรสเกลือป่นน้ำตาล แป้งมันซอสหอยนางรมสามเกลอ หมูสับลงมือทำเลยค่ะจากนั้นเราจะมาทำหมูเด้งก่อนนะคะ หมูสับค่ะน้ำเย็นจัดค่ะ สามเกลอค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสปรุงรสค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ แป้งมันค่ะ ค่ะเราก็จะได้แบบนี้ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ เนื้อหมูก็จะประมาณนี้ ค่ะเราก็จะพอแค่นี้ค่ะ เนื้อหมู ค่ะจากนั้นเราก็จะหมักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะจากนั้นเราจะมาเคี่ยวซอสมะขามค่ะ น้ำเปล่าค่ะ น้ำปลาค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือป่นค่ะ ค่ะเราก็จะเคี่ยวจนกว่าทุกอย่างจะละลายค่ะ ค่ะหลังจากที่เราเคี่ยวมา15นาทีแล้วนะคะ จากนั้นเราจะใส่แป้งมันลงไปค่ะ ให้ข้าวเหนียวขึ้นมาหน่อยนะคะ ค่ะเราก็จะได้ความเหนียวประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ ปิดแก๊สค่ะ ความเผ็ดตามชอบค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็นผักชีโรยหน้าค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็จะได้น้ำจิ้ม 3 รสนะคะ เปรี้ยวหวานเค็ม 4 รสเลยค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ด เรียบร้อยค่ะ มีแป้งให้เราขูดออกบ้างนะคะ ถ้าอันแผ่นไหนมีแป้งเยอะให้เราขูดออกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ จากนั้นใส่หมูค่ะ หมูไม่ต้องเยอะนะ ประมาณนี้ ค่ะ จากนั้นห่อค่ะ บีบตรงปลาย แบบนี้ค่ะ พอมีแป้งให้เราขูดออก ค่ะ จากนั้นใส่หมูค่ะ หมูไม่ต้องเยอะค่ะ หมูก็ประมาณนี้ ค่ะ จับจีบขึ้นมาค่ะ บีบตรงปลายค่ะ บีบตรงปลายแบบนี้นะ เราก็จะได้แบบนี้ เดี๋ยวเราจะทำให้หมดเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราจะมาเช็คน้ำมันค่ะ ถ้าฟูขึ้นมาแบบนี้ก็คือร้อนแล้วนะคะ ค่ะ เราจะไม่ทอดไฟแรงนะ เราก็จะเบาไฟลงนะคะ ค่ะ จากนั้นใส่เกี๊ยวลงไปค่ะ ทอดไฟอ่อน ทอดไปจนกว่าจะเหลืองกรอบค่ะ ค่ะ พอเหลืองกรอบแล้วนำขึ้นค่ะ เราก็จะได้สีเหลืองๆกรอบๆแบบนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นก็จะน้ำจิ้มค่ะ เราก็จะชิมแล้วนะคะ น้ำจิ้มเราก็จะได้ประมาณนี้ ประมาณนี้ค่ะ รสชาติน้ำจิ้มก็คือ เปรี้ยวหวานนะคะ มีเค็ม มีเผ็ดนะคะ 4 รสเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาชิมค่ะ อร่อยมากค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องแม่ผึ้งกับน้องคูก้าด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ